อืม
ทำอะไรเอ่ย
คุกกี้
ทำคุกกี้ที่เราซื้อมาวันนั้นน่ะเหรอ
อืม
อ๋อ ที่มันเป็นของรางวัลที่ชอนไปเต้น
คาเฟอีน
เพลงคาเฟอีนที่คุณแม่ซื้อให้เป็นรางวัลใช่ไหม
อืม
ที่หนูตั้งใจเต้นสุดฤทธิ์ ใช่ไหมครับ ที่
เด็กขาดอะไรเป็นอย่าง
ขาดอะไรครับ
ยิ้ม
คราวหน้าหนูก็ต้องทำไมครับ
ยิ้ม
ต้องยิ้ม ยิ้มให้ดูมีความสุขเวลาเราแสดงนะ โอเคนะ ต่อไปชอนมีกิจกรรมอะไรอีกครับ นอกจากเต้นแล้ว
นี่ไงคุกกี้ โครงงาน
โครงงานแข่งที่โรงเรียนเหรอครับ
ใช่
อ๋อ เป็นกำลังใจให้ชอนด้วยเนาะ หนูก็ต้องกล้าแสดงออกใช่ไหมเวลาทำโครงงานต้องมั่นใจ
หนูซ้อมมาแล้วที่โรงเรียน
อะไรนะครับ
หนูซ้อมมาแล้วที่โรงเรียน
อ๋อ หนูซ้อมมาแล้ว หนูต้องมั่นใจพูดนะ เราจะต้องมั่นใจในการพูด คุณแม่ให้กำลังใจนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องตอบคำถามให้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ต้องโยงสัมพันธ์เรื่องนู้นนี่นั่นด้วยนะ เวลาทำโครงงานน่ะ ต้องโยงเรื่องให้สัมพันธ์กัน ตอนนี้ชอนทำอะไรครับ
คุกกี้
คุกกี้ คุกกี้รูปอะไรครับตอนนี้
ลูกกระต่าย
รูปกระต่าย มีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เหรอ
อืม
ชิ้นนี้ได้แล้ว การตอนแรกชอนเอาดินน้ำมันมาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาลูกกลิ้งกลิ้งให้มัน แบนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วชอนอธิบายให้ฟังได้ไหม
กิ้งกิ้งและเอาลูกมาแปะไว้
รูปไหนครับ เอารูปไหนไปแปะ
เดี๋ยวต้องตัดก่อนสิ ตัด
เราต้องเลือกขนาดที่เท่ากันหรือเล็กกว่า เพราะถ้ามันเลยออกไปมันจะไม่เป็นรูปกระต่าย ใช่ไหมครับ หนูเลือกแล้ว ได้ไหมรูปนี้ กดลงไป ต้องระวังความคมของขอบอันนี้ด้วยนะ ใช่ไหม
อืมใช่
ฉันต้องอธิบายให้ด้วย
เราต้องระวังความคมของอันนี้ด้วยเพราะว่า
ตัวแม่พิมพ์
มันคมมาก
ตัวแม่พิมพ์ต้องระวังมันคม เดี๋ยวจะทำให้ บาดมือใช่ไหม
เดเตะทรงเคยบาดมือไปแล้ว
ไหนไหนขอดูหน่อยได้ไหม
ที
อ๋อนายแกะเองเลย
่ ก็เก็บได้
อ๋อ แกะเองได้ แล้วก็ใส่ที่ จาน
ตา
อันนี้คือดินน้ำมันของคุณชอน ดินน้ำมันนาย ก็ผสมสีไปแล้วอ่ะนะ
<laughs>
<laughs> เพราะนายเล่นแล้วหลายรอบใช่ไหม เราต้องเล่นให้คุ้มใช่ไหมครับ เล่นให้คุ้มก่อน จนกว่ามันจะเสื่อมสภาพ
ใส่
ครับผม
อุ้ย อู้
ต้องรอให้เต็มจานเหรอครับ
ใส่
อ่ะมีสีเขียวด้วยอ่ะทำสีเขียว ให้เลือกสีเขียวออกมาเหรอ
เยอะมาก
อือหือ อ๋อคุณชอนมีรูปหมีกับรูปกระต่ายนะที่เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหม
ใช่ คมนะเนี่ย
อืม
เอาออกยากมากเลยอันเนี้ย
อืม อืม ใช้เครื่องมือช่วย อ่ะ แล้วก็
วาง
ได้รูปหมีและ
ต่อไป
วิธีการนวดให้แบนๆนะกลิ้งกลิ้งให้แบนๆนะคุณชอนนะ
โอเค
พอแบนแล้วก็หาแบบที่เล็กกว่าดินน้ำมัน แล้วก็กดลงไป แล้วก็ แกะด้านข้างออกอาจจะใช้เครื่องมือช่วย หรือไม่ก็ได้ถ้าดูแล้วไม่จำเป็น แล้วก็ใช้เครื่องมือเซาะ
ก็เอาวันนั้นดีกว่า ลูกหมี
รูปหมีแล้วก็มาตกแต่งจานก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีผักเหรอ ผักอะ ผัก
เอาคุกกี้ให้เสร็จก่อนโอเคยอดเยี่ยมมาก
ระมัดระวังที่คม
ให้ระมัดระวังของมีคมกิจกรรมนี
คม้มากเลยนะอันเนี้ย อันก็คม
แล้วก็ ช่วยฝึกอะไรได้บ้างนอกจากระมัดระวังของมีคมฝึกให้คุณชอนทำไมครับ
ฝึกให้เก่ง
ให้เก่งเก่งในเรื่อง
ความพยายาม
โอ้สุดยอด ยอดเยี่ยมไปเลยนะ พยายามที่จะทำกิจกรรมให้สำเร็จพยายามทำกิจกรรม ให้มีสมาธิ ใช่ไหมครับ
ที่สุด
มีความมุ่งมั่นในการทำงานนั่นเอง ยอดเยี่ยมมากนะคุณชอนเก่งมากนะ
โอเค
โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคร
บ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย